สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์นะคะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้า ช่วงนี้หายใจเข้าออกเป็นงานเป็นการไปหมดค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ แต่คุณก็บริหารจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ลงตัวดีค่ะ เรื่องการเงินเป็นไพ่สี่ไม้เท้า หาเงินได้จากความสำเร็จของงาน แต่ก็หมดค่าใช้จ่ายไปกับครอบครัวค่อนข้างมาก แต่ถึงจะมีรายจ่ายสูง การเงินก็ยังถือว่าคล่องตัวดีนะคะ ไม่เดือดร้อน ยังมีให้ใช้จ่ายได้อย่างสบายมือ มาถึงไพ่การงานนะคะ เป็นไพ่สิบเหรียญ มีข่าวดีเรื่องงานค่ะ สิ่งที่ทำเอาไว้สำเร็จตามเป้าหมาย งานได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดี ทำให้มีการวางแผนในระยะยาว เพื่ออนาคตการงานที่มั่นคงและก้าวหน้า ไพ่สุขภาพขึ้นแฮงแมน สัปดาห์นี้สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ ระวังพวกโรคเรื้อรัง รักษาไม่หายนะคะ เช่นพวกเบาหวานความดัน แล้วก็พวกโรคประจำตัวที่มีอยู่แล้ว ให้ระวังอาการกำเริบขึ้นมาอีกค่ะ เรื่องความรักนั้นเป็นไพ่คำพิพากษา คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่ คนที่รู้สึกดีตั้งแต่แรกพบ เห็นแล้วรักเลย รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ส่วนคนที่มีคู่ มีการตกลง ปรึกษาหารือเรื่องอนาคตร่วมกัน ใครที่มีปัญหารักๆเลิกๆ ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจ หาทางออกร่วมกันค่ะ ถึงแม้ความรักจะดูไม่ค่อยดี ลุ่มๆดอนๆ แต่คุณทั้งคู่ก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ